ครับต่อไปเป็นขั้นตอนนะครับการทำ น้ำยาล้างจานจาก น้ำหมักชีวภาพนะครับ นี่คือ หมักมะนาวนะครับ มะนาวช่วงนั้น ราคาถูกมากๆแล้วก็ร่วงเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับ ผมก็เลย นำมะนาวมาหมัก ถ้าหมัก ประมาณสองเดือนนะครับประมาณสองเดือนใช้ได้ เรียกว่าการหมัก จุลินทรีย์นะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ ถ้าน้ำหมักจุลินทรีย์เลยหกเดือนนะครับระยะเวลาในการหมักเลยหกเดือนขึ้นไป จุลินทรีย์ที่อยู่ใน นะครับอยู่ในน้ำหมักนี่ มันจะย่อยสลายนะครับเป็นการย่อยสลายของจุลินทรีย์ เกินหกเดือนขึ้นไป ยิ่งนานยิ่งดีนะครับ เกินหกเดือนขึ้นไปนี่เขาจะเรียกว่าน้ำหมักเอนไซม์นะครับเพราะว่าการย่อยสลายของจุลินทรีย์ มันจะกลายเป็นเอนไซม์นะครับ เรียกว่าน้ำหมักเอนไซม์ นี่ผมหมักมาแล้วปีหนึ่งนะครับ ใช้ระยะเวลาหนึ่งปีด้วยกัน ไหนลองมาพิสูจน์ดูครับ ก็ก็ปล่อยอากาศมาเรื่อยๆนะครับจน จนเป็นน้ำหมัก ลักษณะน้ำหมักที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หรือเอนไซม์ที่ดีนี่ ต้องมีกลิ่นฉุนนะครับกลิ่นฉุนเหมือน เหมือนน้ำส้มสายชูไม่มีผิดนะครับเหมือนน้ำส้มสายชูนะครับไม่มีผิดเลย เดี๋ยวลองปล่อยดูสิครับ จะเป็นยังไง จะฟู่ไหมครับ เออก็ มีกลิ่นหอมนะครับหอม นะครับ ดูสิครับ อากาศมัน เริ่มขยับตัว แล้วจะเห็นว่ามี นะครับมี อากาศมันวิ่งขึ้นข้างบนนะครับวิ่งขึ้นข้างบน กลิ่นหอมมากๆนะครับไหนลองดมพิสูจน์ นะครับถ้าเป็นหวัดนี่หายเลยนะครับ เราจะเอาน้ำหมักนี่แหละครับเอาน้ำหมักเอนไซม์ที่ได้จากการหมักมะนาวนี่ ไปทำน้ำยาล้างจานนะครับจะมีขั้นตอนวิธีการยังไง ขอเชิญไปชมพร้อมๆกันขอเชิญครับ ครับก็นำน้ำหมักเอนไซม์มา นี่ประมาณหนึ่งลิตรนะครับประมาณหนึ่งลิตร กล้องเห็นไหมครับ ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็นำ เกลือแกงนะครับเกลือแกง เติมเกลือแกงลงไป สามช้อนแกงนะครับ เป็นก้อนนะครับ เหยื่อลงไปสักหน่อยนะครับ โอ้เป็นก้อน โอ้ทำปฏิกิริยากับเกลือนะครับ เป็นกรดน้ำส้มสายชู นะครับที่ได้จากการหมักมะนาว หมักเกินหกเดือนไปก็เป็นการย่อยสลายของจุลินทรีย์นะครับ เรียกว่าการน้ำหมักเอนไซม์แล้วทีนี้ไม่ใช่น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ครับเติมลงไปแล้ว สามช้อนแกงนะครับเกลือแกงเติมลงไปลงไปแล้วสามช้อนแกง ขั้นต่อไปนะครับอยากให้ เกิดฟองนะครับอยากให้เกิดฟองเพราะว่า คนเราก็ถ้ามีฟอง ถือว่า สะอาดหมดจดใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามีมีฟองแล้วขัดไปก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็เติมลงไปเลยครับน้ำยาล้างจานยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เป็นซองละสิบบาทก็ได้อันนี้ผมใช้ซันไลนะครับ เติมลงไปเลย เติมลงไปครึ่งซองก็พอนะครับหรือใครอยากให้เป็นฟองเยอะก็เติมหนึ่งซองเลยนะครับ หนึ่งซองในน้ำเอนไซม์หนึ่งลิตร ครับเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับปิดฝา ดูลักษณะสีนะครับสีก็เป็นสีน้ำตาลเข้มๆออกเหลืองๆนะครับออกเหลืองๆก็คล้าย ก็ คล้ายๆน้ำยาล้างจานทั่วไปที่เราใช้นะครับ ครับ เขย่าให้เกลือละลายก่อน โอ้เป็นฟองฟู่เลยนะครับ นี่เป็นการทำน้ำยาล้างจานจากน้ำหมัก เอนไซม์นะครับหรือน้ำหมักจุลินทรีย์ก็ได้นะครับ ถ้าหมักเกินหกเดือนเป็นการย่อยสลายของจุลินทรีย์เรียกว่าน้ำหมักเอนไซม์แต่ถ้าเป็น หมักเกินสองเดือนขึ้นไปก็ใช้ได้นะครับ จะเป็นการหมักมะกรูดมะนาวที่มีรสเปรี้ยวได้หมดนะครับ เกินสองเดือนขึ้นไปเรียกว่าน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับก็ใช้ได้มีประสิทธิภาพเหมือนกัน ใช้ปริมาณนิดเดียวนะครับไหนลองมาล้างแก้วดูสิครับล้าง ล้างถ้วยล้างแก้วดูโอ้ฟองเยอะมากๆนะครับฟองเยอะมากๆ นี่ครับเติมนิดเดียวผสมน้ำ จะล้างถ้วยล้างชามได้เยอะมากนะครับ นี่ครับฟองเยอะมากโอ้ ใกล้เคียงกับน้ำยาล้างจานที่มีขายทั่วๆไปมากนะครับ สำหรับการ หมักมะนาว นะครับหมักมะนาวมาทำน้ำยาล้างจานนี่ นี่ครับดูสิครับโอ้ฟองเยอะมากๆสะอาดใสแจ๋วเลยครับ นี่ครับมาดู นี่หลังจากล้างแก้วมาก็สะอาดนะครับสะอาดใสแจ๋วเลย นี่ถ้วยถ้วยแก้วนะครับก็สะอาดใสแจ๋วเลยนะครับ เป็นถ้วยธรรมดาชามธรรมดานะครับเป็นชามพลาสติกธรรมดา ดูฟองเยอะมากๆนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ก็ถูกใจกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ในการคลิป ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิป คลิปนี้ ขอลาไปก่อนก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ